แบบไม่ต้องปรุงอ่ะ คือน้ำซุปเขาดีอยู่แล้ว อื้อหือ
เหมือนมันแบบมันนุ่มละลายในปากอ่ะ
อื้อหือ อร่อย
สุดท้ายและท้ายสุดจริง ๆ ค่ะ
อืม หอมอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดพามากินก๋วยจั๊บหมูกรอบบ้านบึงนะคะ ซึ่งอยู่ที่สว่างฟ้าซอยสามนะคะ อยู่ใกล้ๆแถวโรงพยาบาลบางละมุงนะคะ ซึ่งเป็นร้านลับๆที่แบบเขาขายดีมากในแกร็บซึ่งแอดแบบว่าสั่งกินบ่อยมากจนวันนี้ต้องมาเข้ามาที่ร้านอะค่ะทุกคนใช่นี่แล้ววันนี้แพ็คก็สั่งเป็นเกาเหลาหมูกรอบนะคะ
ตามหาอืม มีอะไรบ้าง เหลา
ทุกคนแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าหมูกรอบที่นี่ดีมากแล้วก็น้ำซุปของเขานะคะ อร่อยมากทุกคน อันนี้กะเพราหมูกรอบรวมกับหมูสับนะคะ ทุกคนเพราะเพราะว่าแพ็คมาตอนที่แบบว่าใกล้จะหมดแล้วอะทุกคนหมดตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่บ่ายเลยอะหมดไวมาก นี่สั่งส้มตำจากร้านข้างๆนะคะปลาร้าคืออร่อยมากแซ่บมาก หมูกรอบกรอบแบบจริงๆอะทุกคน
ฉ่ำมาก
อื้อหือ
เหมือนมันแบบมันนุ่มละลายในปากอ่ะ
อื้อหือกรอบด้วย
อืม
อร่อย บอกเลยนะคะว่าแพ็คสั่งแกร็บกินประจำเลยนะคะ ตอนเช้าอ่ะ หืม มากินเกาเหลากันค่ะทุกคน อ่ะ หมูกรอบเน้นๆ นี่ อืม หมูกรอบกินกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้นะ อืม บอกเลยว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงอ่ะ คือน้ำซุปเขาดีอยู่แล้ว ไม่ต้องปรุงเยอะด้วย อืม ดีอ่ะ
อ่ะ
นี่เป็นก๋วยจั๊บหมูกรอบเส้นใหญ่นะคะทุกคน อืม
ละมุน
ขอกินตับนะ
เขาตุ๋นไว้แล้วนะเส้นอ่ะ
ใช่ อืม อร่อยอ่ะ นี่ เขาให้หมูกรอบเยอะมากทุกคน หมูกรอบคือดีจริงๆ อืม อืม โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาชิมนะคะ อยากมาทานนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ซอยสว่างฟ้าสามนะคะ ทุกคน ใกล้ๆแถวโรงพยาบาลบางละมุงนะคะ เดี๋ยวแพ็คจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ทุกคนใต้คลิปนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปกินอะไรอร่อยอร่อยอีกนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย